สรุปผลการปฏิบัติงานบัณฑิตแรงงานอำเภอปะนาเระประจำไตรมาสที่สาม ปีงบประมาณ พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ตัวชี้วัดตามโครงการเพิ่มประสิทธิภาพการให้บริการด้านแรงงานในจังหวัดชายแดนภาคใต้ ตัวชี้วัดที่หนึ่ง จำนวนประชาชนวัยแรงงานในพื้นที่ชุมชนได้รับบริการด้านแรงงานจำนวน หนึ่งพันห้าร้อยสามสิบเก้า คน ดังนี้ หนึ่ง ด้านจัดหางานจำนวน สามสิบสอง คน สอง ด้านฝึกอาชีพพัฒนาทักษะจำนวน หนึ่งพันเจ็ด คน สาม ด้านประกันสังคมจำนวน ห้าร้อย คน ตัวชี้วัดที่สอง ประชาชนวัยแรงงานในพื้นที่มีอาชีพมีรายได้เพิ่มขึ้นจำนวน เจ็ดร้อยสิบหก คน ดังนี้ หนึ่ง ด้านจัดหางานจำนวน สิบหก คน สอง ด้านฝึกอาชีพพัฒนาทักษะจำนวน เจ็ดร้อย คน บัณฑิตแรงงานอำเภอปะนาเระร่วมดำเนินกิจกรรมโครงการในพื้นที่โดยได้รับการสนับสนุนจากหน่วยงานในสังกัดกระทรวงแรงงานและร่วมบูรณาการกับหน่วยงานต่างๆในพื้นที่ดังนี้ บัณฑิตแรงงานอำเภอปะนาเระร่วมบูรณาการกับเทศบาลตำบลพ่อมิ่งดำเนินโครงการอบรมอาชีพและส่งเสริมอาชีพให้กับเยาวชนและประชาชนในตำบล หลักสูตรการทำมะพร้าวคั่วณมัสยิดอัลเราะห์มัตหมู่สองตำบลพ่อมิ่งอำเภอปะนาเระจังหวัดปัตตานี บัณฑิตแรงงานอำเภอปะนาเระสถาบันพัฒนาฝีมือแรงงาน ยี่สิบสาม ปัตตานี สปก.อำเภอปะนาเระดำเนินการฝึกอบรมหลักสูตรอาชีพเสริมให้แก่กลุ่มเป้าหมายตามโครงการพัฒนาเศรษฐกิจและส่งเสริมศักยภาพพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จำนวน ยี่สิบ คน สาขาช่างเชื่อมไฟฟ้า หกสิบ ชั่วโมง ระหว่างวันที่ ยี่สิบสาม พฤษภาคม ถึง หนึ่ง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า วันที่ สิบเก้า พฤษภาคม พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบห้า บัณฑิตแรงงานตำบลท่าข้าม ร่วมกับอบต.ตำบลท่าข้าม ร่วมกิจกรรมโครงการส่งเสริมและพัฒนาสตรีตำบลท่าข้าม ฝึกอบรมอาชีพการทำหมอนเพื่อสุขภาพจากหลอด ณ อบต.ตำบลท่าข้าม จำนวน สี่สิบ คน บัณฑิตแรงงานอำเภอปะนาเระร่วมกับกศน.อำเภอปะนาเระดำเนินกิจกรรมการฝึกทักษะพัฒนาอาชีพสำหรับนักศึกษาคนพิการ หลักสูตรการทำอาหารว่างจำนวน สิบห้า ชั่วโมง ระหว่างวันที่ หก ถึง สิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ กศน.ตำบลบ้านกลาง อำเภอปะนาเระ จังหวัดปัตตานี วันที่ ยี่สิบสอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า บัณฑิตแรงงานอำเภอปะนาเระร่วมกับศูนย์ฝึกและพัฒนาอาชีพราษฎรไทย บริเวณชายแดนปัตตานี กิจกรรมศึกษาต่อเนื่องโครงการจากการศึกษาเพื่อพัฒนาสังคมและชุมชน วิชาการอนุรักษ์ดิน จำนวน สิบเก้า คน ณ บ้านคลองต่ำ หมู่สี่ ตำบลปะนาเระ อำเภอปะนาเระ จังหวัดปัตตานี
A club isn't the best place to find a lover, so the bar is where I go. Me and my friends sat at the table doing shots, drinking fast, and then we talk slow. And you come over and start up a conversation with just me, and trust me, I'll give it a chance. Now take my hand, stop it, and the man on the jukebox, and then we start to dance. And now I'm singing like, girl, you know I want your love. Your love was handmade for somebody like me. Come on now, follow my lead. I may be crazy, don't mind me. Say, boy, let's not talk too much. Grab on my waist and put that body on me. Come on now, follow my lead. Come, come on now, follow my lead. Mm-hmm. I'm in love with the shape of you. We push and pull like a magnet do. Although my heart is falling too. I'm in love with your body. And last night you were in my room. And now my bed sheets smell like you. Every day discovering something brand new. Well, I'm in love with your body. Oh, I, oh, I, oh, I, oh, I. Well, I'm in love with your body. Oh, I, oh, I, oh, I, oh, I. Well, I'm in love with your body. Oh, I, oh, I, oh, I, oh, I. Well, I'm in love with your body. Every day discovering something brand new. I'm in love with the shape of you. One weekend, we let the story begin. We're going out on our first date. You and me are thrifty.